และนี่นะครับก็คือวงล้อที่ผมจะให้ทีมงานทุกคนนะครับมาเขียนอาหารหรูที่ทุกคนอยากกินนะครับผมทุกคน
ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างแต่บอกก่อนว่าได้เขียนทุกคนแต่คนที่ได้กินเนี่ยมีแค่สามคนเท่านั้นอยู่ที่ดวงอันเนี้ยดวงเลยแต่ว่าจะเขียนอะไรแล้วแต่
จะเป็นเมนูของสิบห้าคน
ใช่มีแค่สามคนเท่านั้นที่ได้กินเมนูที่แบบเลือกมาอ่ะใครคนแรกลองเลยน้องชายก่อนเลย แล้วจะกินอะไรแล้วแต่เลยได้หมดเดี๋ยวนี้พี่เลี้ยงวันนี้ก็ถือว่าแบบมาตอบแทนเด็กๆแล้วกันแต่ว่าแบบจะตอบแทนทุกคนเนี่ยน่าจะจุกอยู่นะครับ
ก็ก็คือได้ไหมล่ะต่อให้ได้ของใครอ่ะก็ขอกินด้วยกินด้วยกันดีแบ่งปันรู้จักเปล่า
ทาริบไหน มาแล้วครับเขียนแล้วครับคนแรก
อุ้ยน่ากิน
ซี่โครงหมู
ขนาดซี่โครงหมูยังสะกดไม่ถูกเลยเมื่อกี้
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวต่อไปของไอแนน
ดูหาเหลี่ยมก่อน
เลือกเลย
ใครอยากมาหาเหลี่ยมไอแนนอ่ะผู้โชคร้ายใครเขียนต่อไอแนนอ่ะก็จะไม่ค่อยได้
เดี๋ยวรู้กัน
นะครับ
กินเนื้อแล้วกันหนูอยากกินเนื้อ
เนื้ออะไรวะ
เนื้อลิงด้าน
อ่ะเอาอะไร
ผมอยากกินสเต็กสเต็กเนื้อสองก้อนแบบจุกๆ
request ด้วยได้ได้ไอวินไอวินได้เดี๋ยวพี่เขียนให้วิน
เอ้ยโอเค
กูเลือกให้ลุงจะให้แนนเลือกอีกเหรอ
ให้แนนให้แนนเลือก
ให้ไอ้กูได้กูเลือกดีกว่า
ได้สามร้อย
กูดวงนี้
อยากกินฟูจิข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
นี่มึงเลือกแบบไม่ไม่แพงเลยวะ
เอาก็แบบกำลังดี
อันนี้คือของหรูแล้ว
หรูแล้วสำหรับผมแค่นี้พอใจ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
อ่าโอเคของวินเลือกให้แล้วไอคนนั้นได้ไหมของไอคนนั้นอะไรบาร์บีคิวพาซ่าพี่ก้อนพี่ก้อนพี่ก้อนมันมีสั่งเหรอวะ
มีเขามีกระทะแบบ
ใช่ก็มีเตาให้ด้วย
อ่ะต่อไปใครทานเอาอะไรมาเอไฟฉ่ำๆ
ยาว
อย่ารู้
โอ้โหแซลมอน
โปะด้วยแซลมอนและไข่
หิ
วใช่ไหม อันนี้ต่ำๆหน่อยมีสักห้าพัน อ่ะไม่เป็นไรถือว่าแบบให้รางวัลทุกคนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอยู่ที่ดวงใครได้ไม่ได้
กินของหวานแล้วกันมีของข้าวเยอะแล้ว
อ๋อของหวานมีของหวานเราที่เขาของหวาน
โรตี โรตีลูกไก่ทอง
โอ้แล้วลูกไก่ทองก็มีราคานะเท่าไหร่วะ
โอ้สองสามร้อยอ่ะ
โรตีที่สามร้อยเลยเหรอ
สองร้อยสามสิบกว่าบาท
ลูกไก่ทองคำอร่อยอยู่ผมเคยกินอ่ะเตยมาอย่าบอกนะกุ้งเผาอีก
ไม่เต้กินสปาเกตตีคาโบนาร่าแต่ว่าร้านที่เต้เลือกอ่ะมันเป็นร้านที่เต้อยากกินมานานแล้ว
ไหนไหนร้านอะไรกินมาเลย
เฟสมาเบิล
ฮะ
เฟสมาเบิล
อ๋อเน็ตมาเบิล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกม
เป็นร้านแบบในโรงแรมป่ะ
มันทำ fine dining ด้วยอ่ะ
เออมันเป็นอาหารแบบอาหารที่แบบมีแบบนิดนึงแต่ราคาพันหนึ่งอะทุกคนที่แบบมีมีซอสปาดแล้วก็มี
ก้อนเดียวเลย
ก้อนเดียวแล้วก็พันหนึ่งอ่ะโอเค
พันแปดอะแม่
พันแปด
พันแปด
โอเคไม่เป็นไรถือว่า ตอบสนองทุกคนแล้วกันวันนี้ให้รางวัลต่อไปใครไอตอมอย่าบอกนะเบอร์เกอร์คิง
แมคโดนัลด์หรือเปล่า
อย่าบอกนะข้าวแกงกะหรี่ที่กูกินทุกวัน
เอ็มบี
โอ้ไม่เอาแล้ว กูกินทุกวันเลย
เอาหอยนางรม
อุ้ย
เอ๊ะทำไมช่วงนี้โด
โด๊ป
วะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหอยนางรมก็มีให้อยู่แล้วน้องน้ำจิ้มซีฟู้ด ไอเดมาเด
ผมอยากกินโอโทโร่อ่ะ
โอโทโร่
โอ้
โห โอโทโร่มันคือปลาแล้ววะ
ร้านดีหน่อยก็แพง
มันคือปลาทูน่านะครับทุกคนที่ราคาสูงมากกว่าแซลมอนนะผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆยังไม่มีร้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูลองเลือกให้แล้วกันร้านดีๆเหลือใครอีกเบฟแบมวันนี้ฟ้าไม่อยู่ ฟ้าซวย
แย่จัง
ฟ้าทำเรื่องจบ
งั้นพี่เป็ดเขียนแทนฟ้าได้ไหม
อ่ะที่กูอยากกินเหรอ
อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบฟกับร้านอ่ะเบฟมามีช่องหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องเอา
เอ๊ะอันนี้ใหญ่เป็นพิเศษจากปริมาณตรงนี้แล้ว ไม่ธรรมดา
เบฟนะครับเลือกเป็น
ทาโก้เบล
ทาโก้เบล
อุ้ย มามาซิตาเป็นอาหารแบบ
เม็กซิกันร้านไหน
ที่เราไปกินที่ใต้พารากอนน่ะจำได้ปะ ทาโก้เบลไง
ตอนตอนที่เราไปดูเนี่ยเทอมเทอมสองสยองขวัญขวัญ
อ๋อ อาหารเม็กซิกันร้านอะไรมีร้านไหมเนี่ย
มีมี
อันนี้มึงต้องไปหามานะร้านอะไรเพราะอันนี้พี่ไม่รู้ว่าเอาอะไรเหลือแบมมาเหลืออยู่หนึ่งสองสามอัน
พี่เขียนมาม่าก็ได้นะขาด
อันนี้เลย
อะไรเนี่ย
ลาบอุบล
อยากกินเหล้าอุบลอ่ะข้างหน้านั่นแหละอร่อย
อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้พี่มาเป็นพิเศษท่านนี้ได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงทั้งสตูเลย
โอ้
แบม
สบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองถามไอ้ไอ้ฟ้ากันเผื่อฟ้าได้
ฟ้ากลับมาทัน
ฮ่องกงรักพี่เป็ด ท่านน่าจะสอบอยู่นะน่าน่าจะสอบอยู่ครับไปสอบแบบจบมหาลัยของเขาแต่เหลือสามอันลบเลยแล้วกันถือว่าเราไม่เอา
ขีดแดงขีดแดง
อ่าขีดแดงเลยก็คือเอาแค่นี้พอ
ที่เรายังไม่มีอาหารเกาหลีเลยนะ
ชุงมันไหม
ชุงมัน
ชุงมัน
อ่ะไก่ทอดเกาหลีแล้วกัน
พี่เป็ดอ่ะพี่เป็ดอยากรู้พี่เป็ดกินอะไรอ่ะ
โอ้กูไม่เอาแล้วกูเดี๋ยวพี่ก็กินกับน้องๆไงเดี๋ยวพอคนนึงได้กูต้องกินด้วยอยู่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากูคนสั่งอันนี้เดี๋ยวไม่เอาแล้วกันเอาเพื่อความแฟร์นะครับจะได้ไม่เกินมาโอเค
เอาละ
อ่าเดี๋ยวบอกกติกาให้ทุกคนก่อนก็คือเดี๋ยวนี้นะครับพี่จะสั่งอาหารสามมื้อนะครับก็คือมื้อเช้า มื้อบ่าย มื้อเย็นเราจะสุ่มสามครั้งใครได้คนนั้นก็โชคดีก็ได้กินอันที่ทุกคนเลือกมา ส่วนถ้าใครไม่ได้ก็รอตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเข้ากล่องตามสั่งมัน แต่ว่าถ้าคนที่ได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกันนะครับสำหรับคนแรกนะครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับสามสองหนึ่งไปครับ ขอโชคดีครับ ผู้โชคดีได้แก่
สเต็กเนื้อสองก้อนแบบจุก
เฮ้ย หอยนางรมสิบตัวครับ
โลกมาตั้งแต่เช้าเลย
หอยนางรมสิบตัวของอะตอม
ตอนเย็นก็ขี้แตกพอดี
โอเคครับทุกคนตอนนี้ฟ้าโทรกลับมาแล้วครับน้องฟ้าครับ เอ่อวันนี้พี่ทำคลิปสุ่มกินอาหารหรูครับเลือกได้คนละหนึ่งเมนูอาหารหรูที่ฟ้าอยากกินคืออะไรครับ
โอ้โหอาหารหรูเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วแต่ฟ้าเลยครับตอนนี้เขียนมาเป็นไก่ทอดเกาหลีเขียนให้ก่อนแต่ว่าเปลี่ยนได้
เฮ้ยฟ้าอยากกินไก่ทอดเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคบอลชอนเหรอ
บอลชอนครับ
แล้วกินกินบอลชอนเนอะ
โอเคโอเคอ่ะงั้นงั้นของฟ้าเป็นไก่ทอดนะโอเคครับเจอกันครับ อย่างที่บอกแล้วคุณของที่คุณอยากกินแบบมันไม่เท่ากันไงบางคนถูกปะล่ะแบบไอ้นั่นก็อาจจะตอแหลหน่อยแบบเออกันอาจจะตอแหลแต่บางคนก็มีความสุขไงแบบเอไฟก็จุกเหมือนกัน
ใช่ ฮัลโหล แน่นอน
เดี๋ยวไปหาหอยนางรมกันโอเคครับทุกคนทีมเราอ่ะคือของหรูจริงๆหอยนางรมแม่งก็ราคามันก็ไม่ได้แพงป่ะห้าสิบหกสิบ
กลาง
ถ้าเกิดแบบแพงอ่ะมันจะเป็นหอยญี่ปุ่นเว้ยพวกแบบหอยนางรมญี่ปุ่นอ่ะจากร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะแต่เหมือนว่าตอมอ่ะเขา
ๆอืม
request แบบอยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมมันถือว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับผมกันนะครับแล้วผมก็ไปหามาสักพักหนึ่งจนมาเจอร้านนี้เว้ยเป็นแบบอันนี้ดูรูปมันจะมีแบบหลายอันหน่อยดูหรูป่ะ
อืมรวมๆเลย
อ่ะเนี่ย อ่ะมันแบบเป็นเป็นแบบมีมีหอยนางรมที่ตอม request มานะครับแล้วก็เป็นซีฟู้ดแล้วก็จะมีแบบมีของต่างชาติเข้ามาปนสุ่มกินของหรูอะถ้ากูสั่งหอยนางรมแล้วก็ธรรมดามันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยอยากได้แบบแจ่มๆให้ตอมหน่อยนะครับเดี๋ยวสั่งเป็นนี่ดีกว่าหอยนางรมนะครับเป็นหอยสุราษฎร์ธานีหอยสุราษฎร์เขาบอกว่าขาวชุดนี้จะมีหอยสุราษฎร์ห้าตัวแล้วก็หอยเกาหลีอีกห้าตัว
อ๋อ
ดูหรูใช่ป่ะ
อืม
พอแบบมีเกาหลีปุ๊บ import นะครับได้แบบความหรูหราขึ้นแล้วก็เดี๋ยวสั่งมาทั้งหมดสองเซตละกันเซตหนึ่งเนี่ยตกที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับเดี๋ยวสั่งให้สองเซตก็เป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบ เรียบร้อยจ่ายแล้วฮึบ เรียบร้อยหักบัตรครับก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าหอยนางรมที่ผมสั่งให้ตอมเนี่ย
อืม
เป็นยังไงแล้วน้องจะพอใจหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแต่นี้มียี่สิบตัวน่าแบ่งกันกินได้อาจจะได้แบบคนละตัวสองตัวอะไรเงี้ยนะครับก็
คนเดียวกินไม่ไหว
คนเชี่ยกินหอยนางรมสิบตัว มึงกินไหวเหรอผมก็ชอบกินนะผมยังกินได้ประมาณแบบตัวสองตัวเลยกินเยอะเลี่ยนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอของแป๊บ
เออ อืม
ทุกคนครับไปสุ่มอีกรอบหนึ่งกันมีข่าวร้าย
อะไรอะพี่
ไอคนรับเมนูเขาหยิบเอาผิดต้องวนกลับไปเอาใหม่
อันนี้จริง
มาครับทุกคนพอดีว่าอย่างที่บอกไปคือไรเดอร์เนี่ยเขาหยิบผิดเมนูแบบเกิดการสื่อสารไม่ตรงกันนะครับเขาเลยต้องกลับไปเอาอีกซึ่งร้านเนี่ยอยู่ยี่สิบโลมันมันไกลพอสมควร
โอ้ จริงปะเนี่ย
แล้วเขาแล้วเขาบอกว่าอยู่หน้าปากซอยแล้วตอนเนี้ยเขาต้องกลับไปเอาใหม่เราก็เลยแบบจะมาสุ่มเผื่ออีกมื้อนึงเลยแล้วกันจะได้แบบกินทีเดียวไปครับ ขอให้โชคดีครับ ใครไม่รู้ได้นะครับ
ผมเอง
ได้เป็นนี่ครับสเต็กเนื้อวากิว
วันนี้วันของผม
สเต็กก็นานอีกเออ
ผม
ไม่เป็นไรสเต็ปยากินไม่หมดหรอก
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราสั่งสเต็กกันเดี๋ยวให้อาร์ตไออาร์ตมาเลยมาเลือกเลยมาของอาร์ตนะครับสเต็กวากิวมีร้านนี่ร้านเนี่ยได้ไหม
ไม่มีเลยพี่
มีให้พี่จัดการให้เลย
พี่เป็ดจัดการเลยดีกว่าง่ายดี
อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้ก่อนแล้วกัน
โอเคพี่ชาย
อ่ะก็ไปนั่งเดี๋ยวพี่เลือกกันเพราะว่าน่าจะเลือกสักพักด่วนเหมือนน่าจะหอยนางรมหอยนางรมผมก็เลือกนานประเด็นคือวากิวมีหลายแบบครับมันมีวากิวญี่ปุ่นวากิวออสเตรเลียก็มีวากิวโอเคเจอแล้วอ่ะเดี๋ยวร้านนี้ให้อาร์ตแล้วกันนะครับวากิวสกลนคร
สกลนครเลย
วากิวเป็นแค่สายพันธุ์
อ๋อ
get ว่าวากิวคือสายพันธุ์นะครับเขาอาจจะแบบเอามาแล้วมาเพาะเลี้ยงที่นี่อะไรกูก็ไม่รู้นะครับแต่มันคือวากิวจริงอ่ะให้ดูอ่ะเห็นไหมเนี่ยเนื้อสันนอกสกลนครวากิว
อืมอืมอืม
บี เอ็ม เอส ห้า สี่ร้อยกรัมอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะเพราะอาร์ตบอกว่าเอาเป็นสองชิ้นใหญ่ใช่ไหมส่วนใหญ่สเต็กมันร้อยกรัมตามที่อาร์ต request นะครับที่บอกว่าจุกจุกหรือหรือเอาวากิวขอนแก่น
มีขอนแก่นด้วย
เดี๋ยวเราไปถามอาร์ตก่อนอาร์ตอาร์ตพี่มีให้เลือกวากิวจะเอาวากิวไหนวากิวหนึ่งวากิวสกลนคร
วากิวอะไรนะพี่
วากิวที่แบบเพาะอยู่สกลนครหรือว่าขอนแก่น
อ่า เอาสกลดีกว่าพี่
เอาสกล
สกลนี่
สกลนครนะ
ใช้ได้เรื่องเนื้อ
อ่ะแล้วแล้วเอาส่วนไหนมีมีเป็นแบบเอ่อสันคอริบอาย
สันคอแล้วพี่
สันคอใช่ไหม
มันไม่ค่อยเยอะ
สันนอกแล้วกัน
อาสันนอกก็ได้
เอาเอาไหน rare medium rare
medium rare ก็ได้
อ่ะ medium rare นะครับเอา
น่าจะหวานหวาน
นี่นะครับเนื้อให้ดูภาพเนื้อก่อนนี่ภาพเนื้อเป็นอย่างนี้
ว้าว
นี่แล้วก็หน้าเสิร์ฟพร้อมแบบมีมี
น้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้น่าเป็นแจ่วนะครับทุกคนเนี่ยดูจากรูปแล้วก็มีพริกแล้วก็นี่น่าเป็นเกลือใช่ป่ะมะนาวนุ่ยนั่นนะครับเยอะนะ
เยอะเยอะ
อ่าโอเคครับจุกๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดไปหาน้องชาย
ว้าว
สรุปหอยต้มมามาพร้อมอาร์ตพอดี
ใช่หอยหอยต้มแน่มาพร้อมอาร์ตแล้วเราก็จะได้กินทั้งหอยนางรมทั้งนี่พร้อมกัน
ว้าว combo combo
เงินออกเรียบร้อยแล้วอ่ะ คนละอัน อ่ะทุกคนก็สั่งมาแล้วสองมื้อก็รออาหารมาทีเดียวแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกร้านแรกวนกลับไปอยู่โคตรหิวเลยกูเอากินหอยนางรมแบบเบิ่มๆอ่ะครับก็เดี๋ยวเมนูทั้งสองคนนี้นะครับของอาร์ตกับตอมเนี่ยน่าจะมาพร้อมกันเดี๋ยวมารอดูแล้วกันแล้วก็เอ่อทุกคนลิงก์หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เนี่ยตัดต่อจะแบบเหมาหมดหรือเปล่า เพราะตอนนี้เนี่ยตัดต่อเหมาไปสองดูดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้กูหิวหายท้องกัน
ช็อกโกแลตไหม
โอ้โหดีอารมณ์ตอนนี้เพิ่งมาส่งเลยนะครับนี่แต่ว่าไม่รู้คืออะไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นหอยนางรมหรือว่าเป็นสเต็ก เป็นสเต็กครับผมทุกคนนี่สเต็กของอาร์ต ว้าวตอนแรกนึกว่าเยอะๆแต่ในรูปมันดูเยอะอ๋ออ๋อมีนี่มาให้นี่อ่าผักอุ้ยผักอย่างดีเลยนี่อ๋อมาเป็นอย่างนี้เลยผักอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจัดให้อาร์ตก่อนแล้วกัน นี่ครับแล้วก็มีนี่ให้อาจจะแบ่งได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นสเต็กนะครับแล้วก็มีนี่ครับอันนี้เนี่ยเป็นแจ่วบองปะปลาร้า ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็อ๋อมีนี่มาให้ว่ะ แปลกดีทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเทตรงนี้เลยแล้วกันจะได้เห็นชัด
เฮ้ย กับแคบหมู
แปลกดีว่ะ
ว้าว
มาเลยอาร์น้องชายอันนี้เป็นแบบไทยวากิวแบบเป็นแบบ feel เนี่ยเป็นสไตล์ไทยๆหน่อยเซตนี้นะครับหมดนี่ของผู้โชคดีของเราน้องอาร์ต สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าส่งประมาณสามร้อยให้ประเดิมหมดเลยน้องมีเต็มไปหมดเลยว่ะ
ว้า
พี่ขอชิมน้ำจิ้มหน่อยดิมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย ยังไม่ได้แบบไทยมาก feel เผื่อต่างชาติปะ
ใช่
ไม่ได้เผ็ดมากครับดวน
นี่แหละ
เพิ่งเคยกินสเต็กอย่างนี้เหมือนกัน
อันนี้เหมือนน้ำมันเลย
จริงๆอ่ะพี่กาสั่งนี่ให้เป็นพวกแบบวากิวทั่วไปแต่มันก็เหมือนสเต็กทั่วไปอ่ะสี่ห้าร้อยพี่คิดว่ามันยังแบบไม่ได้หรูมากพี่ก็เลยแบบจัดนี้ให้อาร์ตแล้วกันเป็นแบบสเต็กเป็นไทยไทยวากิวก็แปลกดีน่าจะไม่เคยกินไทยวากิวนะครับแล้วก็ดูดีเขาทำมาดูดีอ่ะ
อือหือ วางน้ำจิ้มแจ่วก่อนเลยอืม
ช่ำช่ำ
โอ้โหดู
โอ้โห
ว้าว
ผมลองจิ้มข้าวคั่วไม่เคยกินอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
เออ
ไม่ได้นุ่มแบบ เอห้า
มีมีให้เคี้ยว
ให้เคี้ยวอ่ะให้ทุกคนดูมีสองส่วนเว้ยที่นุ่มๆจะเป็นแบบมันจะแทรกอันนี้มันไม่ได้แทรกแบบเนี่ยตรงนี้มันอันนี้เนื้อก็คือ
อ่ะ
มีสองส่วนในอันเดียวเลย
ได้อยู่นะพี่อร่อยนะ
อันนี้แบบสไตล์ไทยทุกคน
อันนี้เหมือนมะขามเปียกที่ผมกิน
ไม่รู้ทุกคนผมก็ลองกินมั่วซั่วเลย จับบัง
อร่อยปะหยุดไม่อยู่ละ
โอ้มีความสุข
อร่อยจริง ยิ่งได้ผักอ่ะสดชื่นเลย
ร้านเนี่ยความคิดดีนะคือต้องบอกก่อนว่าผมมากินสเต็กมาเยอะไม่ว่าจะแบบแพงถูกอะไรเงี้ยพี่ก็กินกันหมดแล้วข้อเสียของสเต็กเนี่ยมีอย่างเดียวอร่อยประมาณ สามสี่ คำแรกคำที่ห้า
อืม
หก เจ็ดจะเลี่ยนซึ่งพอเลี่ยนเนี่ยต้องใช้น้ำจิ้มเป็นตัวช่วยเพื่อตัดเลี่ยนแต่ร้านเนี่ยดีครับทุกคนคือเขามีน้ำจิ้มเยอะและทำให้แบบมีของตัดเลี่ยนเยอะทำให้เรากินได้แบบได้เยอะใช่ครับทุกคนไม่งั้นแบบเลี่ยนตาย
ได้เรื่อยๆพี่ลองบีบมะนาว
ใช่เหรอ
อร่อยจริงเมื่อกี้
อันนี้ไม่เคยกินเลยนะ อืม
มะนาวแบบไม่ใช่มะนาวไทยนะ
เลมอน
เออคล้ายเลมอนมือนี้ฝากท้องได้แล้วมาเป็นต่อนอ่ะ อืม
อืมสโลว์ให้ด้วย
อร่อยจริง
ถ้าเทียบกันนะกับของฝรั่งอ่ะ
อ่ะ
รู้สึกชอบแบบนี้มากกว่าเราเป็นคนไทยอ่ะเราชอบกินอาหารรสจัดอยู่แล้วอ่ะ
ฝรั่งก็มีแต่เกลือซอสมะเขือเทศ
เกลือพริกไทยมันจริงๆมันก็อร่อยเลยคุณแต่มันเลี่ยนแต่ถ้าได้เนี้ยมาคือแบบ
ว้าว
เฮ้ยมือ
ถ้าเป็นมื้อปกติผมก็ว่าแพงแหละแต่พอแบบมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะมันมีหลายอย่างให้เราเลือกกินคุ้มค่ากับราคาเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงเนื้อในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทอ่ะส่วนใหญ่คนไปกินเนื้อฝรั่งไม่ก็วากิวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็แบบโอเคเนื้อเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าความดีผมไม่รู้ว่าสู้อะไรกับเนื้อนอกได้ไหมนะคุณแต่ว่าอันเนี้ยมันก็น่าดีระดับนึงแหละแต่ดีสู้ได้ไหมเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ยังไม่ได้แบบไปค้นหานะครับแต่ว่าพอเขาทำอย่างเงี้ยมันแบบเพิ่มมูลค่าลงตัวเลยอ่ะก็เดี๋ยวให้กินนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอหอยนางรม enjoy น้อง
กินด้วย
อร่อยจริงวิน
กินด้วยกินด้วยกินด้วยดิ
อืม
อื้อหือ
และในที่สุด
เย่
หอยนางรมที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วอันนี้อันนี้น่าได้กินกันทุกคนครับต้องช่วยแกะที่ต้อง
นี่มาอย่างดีเลย
Oyster Room เราสั่งมาจากร้านนี้นะ Oyster Room โอ้โหดูดิอย่างนี้เรียกว่าตอม สดแน่นอนทุกคนดูน้ำแข็งดิเฮ้ย packaging ดีนะทุกคน
เครื่องเขาเยอะมาก
อ่าราคาจริงเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่ว่าพอรวมค่าส่งเนี่ยเป็นเป็น
อันนี้เราต้อง
สามพันดูหรูวะ
เออ
อันนี้ตรงคอนเซ็ปต์นะหรูไม่ได้มาเป็นแบบถ้วยเล็กๆตรงคอนเซ็ปต์นะ
ตรงคอนเซ็ปต์
นี่ให้ดูครับนี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแกะน้ำจิ้มเดี๋ยวพี่ลองแกะหอยให้ดูก่อนเรามาดูนะครับว่าหอยนางรมเป็นยังไงหอยนางรมเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ไซส์เว้ยวัดที่ความสด
นี่เขามีกิมจิด้วยพี่ใช่กิมจิวะ
อ่ะอ่ะใช่อ่ะบอกบอกก่อนหอยนางรมพี่อ่ะมีทั้งไทยมีทั้งเกาหลีอย่างละสิบตัวเพราะว่าพี่โก้สั่งมาแต่ไทยแล้วจะเลี่ยนไงของไทยตอนแรกเคยกินแล้วถูกปะล่ะก็เลยโอเคไหนๆก็ไหนๆลองให้กินของแบบเกาหลีมั่ง
ใช่
เฮ้ยมันเหมือนเครื่องยำอ่ะพี่
น้ำซอสเปล่าน้ำซอสเปล่า
น้ำปลาร้า
เออมันเหมือนเครื่องยำนะ
เฮ้ยเอออ๋อเครื่องยำเผื่อเราอยากกินยำด้วยหรือเปล่า
อยากกินเห็นไหมใช่ไงพี่
เพราะพี่ติ๊กมาให้ทุกอันเลยอันนี้คือถือว่าทำดีมากนะเพราะน้ำแข็งแบบ
โอ้โหน้ำจิ้มเยอะเหลือเกิน
แบบจัด
อ๋อแล้วก็ซีลมาอย่างนี้ด้วยว่ะ
เฮ้ยเขาซิลมา
เขาซีลมาครับดูดิ เดี๋ยวพี่ลองเทได้ก่อนเลยมือเลยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็เทมา อ่าแล้วก็นี่หน่อยทุกคนวิธีกินหอยวิธีกินหอยนางรมให้อร่อยนะครับแล้วก็ใส่ใบนี้ไปด้วยเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนทุกคน ไม่เป็นไรพี่มีตะเกียบน้อง
โอเค
อันนี้แบบเปรี้ยวถึงเดี๋ยวลองแบบนี้ครับ
นี่น่าจะอร่อย
อันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวกว่า
น้ำจิ้มปลาเผา
อ่าใช่นี่ครับวิธีกินหอยนางรมให้อร่อยนะครับนี่ใส่ไปเลยครับ นี่ เบิ่มเบิ่มวิธีกินนะครับเขากินจะเปลือกต้องซวบอย่างนี้
โอ้
อืม ดีจัง อ๋อหรือนี่เกาหลีวะงงเหมือนกันดูดูลองวัดสีเลยเนี่ยหรือนี่หอยเกาหลีวะเออแล้วเนี่ย มาเยอะแล้วก็ประเด็นคือพวกเราก็กินไม่ค่อยเป็นทุกคนของหรูอะปกติเรากินจากแบบจากไอ้ไอ้ไอ้ถ้วยอะไม่รู้อ่ะกูก็แดกไม่เป็นกิน
เฮ้ยอันนี้น่าจะเหมือนอันนี้
ประเด็นคือไม่รู้แล้วว่าอะไรคือเกาหลีอะไรคืออะไรนะครับโอ้โหแล้วแม่งมีนี่มาด้วยอะอะไรวะเนี่ย
เลมอนแล้วก็มะนาว
อ๋อนี่กิน feel ฝรั่ง feel ฝรั่งเขาจะกินงี้ทุกคน feel นอก นี่ feel นอกเขาจะกินแค่นี้พอฝรั่งนะแบบหนึ่งต่างชาติอ่ะเขาแบบจะไม่ใส่ต่างชาติเขาไม่มีพวกนี่ไงกระเทียมเจียวอะไรเงี้ยเขาจะแค่นี้พอเลมอน แล้วก็ซัดเลยไม่มีไม่ต้องอะไรเยอะครับต่างชาติ
อร่อยนะ อันนี้คืออันนี้
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ แต่ว่าสดทุกคน
สดมาก
สดทั้งสองร้านเลยแต่ว่าถ้าเทียบกันอ่ะไอไอไอเนี่ยมันจะบางกว่าอันเนี้ยมันจะแบบแน่นตอนลองกินลองกินแบบเนี้ยเอาแบบนั้นอ่ะมันจะแน่นเนื้อมันเยอะไปเรียกคนมามาด้วยก็ได้ไปเรียกไอ้ไอ้บงไอ้เบฟมาด้วยก็ได้ไปไอ้วิวมากินมา
ไม่คาว อันนี้กับอันเนี้ย วิวมา
วิวมาเด็กๆมามันมีนี่ด้วยเวยแบบมาทำยำเองอ่ะบีมทำนะ
มาเดี๋ยวมาทำเอง
เดี๋ยวลองลองไอ้เบฟน่าชอบไอ้เบฟประเด็นคือมีหอยเกาหลีกับหอยสุราษฎร์แต่กูไม่รู้ว่าอันไหนเกาหลีอันไหนสุราษฎร์
มา เฮ้ย นี่ของดีเนี่ย
น้ำแข็ง กินเลยเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไปหมุนอีกรอบนึงรอบท้าย
หมุนเลยมีเบลลิงตันหนูต้องออก
มาเอาทุกคนศึกสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วสามสองมึงทำอะไรเบฟ
กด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 
สามสองหนึ่งไปครับตื้อ
โอ้
ตื้อตื้อ
ตึงตึง
ของพี่เต้ย
คาโบนาร่าครับสุดท้ายได้สปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับเต้ยรู้ร้านแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเลย
รู้ร้านแล้ว
อุ้ยเบฟเมื่อกี้หมุนใหม่ได้ทาทาโค
ไหน
ใจเย็นใจเย็น
แล้วผู้ชนะคนสุดท้ายนะครับน้องเต้ยครับ
สปาเกตตี
โอเค้เราไปสั่งกันไปสั่งกัน
นี
ไหน่ไหนอันไหน
นี่ได้มองอันนี้เอาไว้นี่
อ่าโอเคเรื่องมาแล้วครับนี่ครับต้องเป็นสปาเกตตี้
มันลดราคาด้วยแม่ตอนแรกพันแปด
ลดมาเหลือพันเจ็ดครับลดมาร้อยหนึ่งเป็นแบบเส้นครับอะไรไม่รู้ทุกคนรสชาติจัดจ้านกับกุ้งแม่น้ำธรรมชาติกุ้งอีกแล้วเต้ย
ใช่ จะอยากกินกุ้งได้ไหม
อ่าโอเคแล้วก็ข้างบนมีนี่มีกุ้งใช่ไหมแล้วก็มีอูนิเห็นนะครับมีอูนิมีแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนแล้วก็มี
อุ้ยมีอูนิด้วย
มีหอยเชลล์นี่น่ากินดีกว่า
พี่เป็ดเหยียบมาทางนี้ด้วย
นี่สั่งมาเพื่อที่ร้านนี้อร่อยพี่เป็ด
อ่ะสั่งมาสองแล้วกันให้เด็กๆได้กินหน่อย
เป็นไงล่ะวินนี่
อ่าโอเคนะครับสองพันบาทเดี๋ยวเต้ยได้ตลอดดวงดีนะไม่ลังเลอะไรเลย
ใช่ตอนแรกเก็บรอจะกินข้าวกล่องแล้ววันนี้
อ่ะแต่โชคดีนะครับอ่ะก็สั่งแล้วนะครับน่าใช้เวลามันครึ่งชั่วโมงอยู่เดี๋ยวดูกันว่าสปาเกตตี้ที่เต้ยเลือกเป็นยังไงโอเคครับผมทุกคนและตอนนี้กว่าจะมาถึง
มาแล้วไงฮะ
คือแบบ คืออันนี้เราดันแบบพยายามมากครับทุกคนกว่าจะสั่งนี้ได้ตอนแรกสั่งใน ไลน์ แมนใช่ไหมเออในแอปมันขึ้นว่าห้ามสั่งเกิน สองพัน แล้วก็สั่ง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมค่าส่งปุ๊บมันจะเป็น สองพัน
ปึ๊บ
กว่าบาท สองพันสองร้อย บาทร้านไม่รับราคาเกิน สองพัน ผมต้องให้น้อง add ไลน์ไปสั่งแบบกับร้านโดยตรงครับแบบนี้คือตัวสุดท้ายครับตอนนี้เวได้กินครับทุกคน
ไอ้นั่น
สองทุ่มสี่สิบครับทุกคนก็ได้กินอ่ะแต่ตอนนี้มาถึงเต้ยแล้ว
นี่ไง แม่ฉันรอคอยมาแสนนาน
นี่อ่านางอยากได้นะครับก็เป็นของขวัญนางวันนี้กิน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 หอมมากเลยวะ
โอ้โหกลิ่นหอมมากอ่ะ
คือคือกินอะไรวะ
ได้กลิ่นไหมมาบินร้านเนี้ยเต้เคยไปศึกษามาเขาทำแบบว่า
ศึกษาวะซ่า
<laughs> ไม่แต่ก่อนอ่ะเออฉันสั่งอาหารมาให้พี่เป็ดกินบ่อยแล้วที่น่าเต้ก็เลยแบบชอบเพราะว่าเหมือนเส้นเขาเป็นเส้นที่ทำเอง
อ่ะ อ๋อให้ดูนี่ครับทุกคน
เฮ้ยเส้นทำเองด้วย
ใช่ร้านนี้เขาจะมีแบบเส้นที่ทำเองเขาแบบคิดสูตรทำเส้นนู่นนี่นั่นแล้วเส้นมันจะอร่อยเส้นมันนุ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะพี่ขอชิมเส้นได้ไหมจริงๆผมกินไม่ไหวแล้วกินข้าวไปแล้วทุกคนนะกินข้าวหมดแล้วเหลือแค่เต้ยคนเดียวที่ไม่ได้กินเพราะว่า
ใช่เส้นรอคอย
เต้ยรอคอยอันนี้อ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยเพราะพี่ก็กินไม่ไหวแล้วอ๋อเป็นเส้นทำเองใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองผมลองชิมเส้นเองที่เต้ยบอก
ชิมชิม เป็นไง
อืมไม่ได้ใส่เป็นรูปแต่ก็ไม่นุ่มนะไม่ได้ละลายมันต้องเคี้ยวครับแต่ว่าไม่เหนียวอันนี้ดี
ไหลคุยไข่แดงน้อยๆใช่พี่เป็ดสั่งเพิ่ม
อันนี้ของพี่ที่พี่สั่งที่เราสั่งอ่ะ อ๋อโอเคอันนี้ของพี่มีอันนึงกูต้องกินอีกเลย
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้กูยัดเต็มข้อเลยลืมว่าสั่งเพิ่มอา
วางนะโอ่้แล้วเอาไข่รอบล้อม
อ่า
ให้เห็นความสวยงามโอ้โหนี่แหละอาหารหรูที่ฉันรอคอยและใฝ่ฝันมาแสนนาน เดี๋ยวพี่ขอชิมเส้นก่อนแล้วกัน
ทุกครั้งที่มีเรื่องดวงมาเกี่ยวอ่ะเต้ยจะได้ตลอดเป็นไร
อืม
ใช่
ไม่รู้ ขี้เมาป่ะฟิวผัดขี้เมาไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็นี่มีนี่เต้ยนี่หอยเชลล์อันนี้อันนี้ก็แพง
โอ้ โอ้ my god หอยเชลล์ครั้งที่อะไรในชีวิต
อ่า
อือหื อ
และที่เด็ดของฮิตเตอร์ชอบกูว่าแล้วว่าวันนี้ต้องมีกุ้งมาเกี่ยวทั้งที่เมื่อวานเราเพิ่งกินกุ้งเผากันไม่เคยกินอุยยัง
ยังยัง
ถ้าคนชอบอ่ะชอบไปเลยแต่ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบต่อให้ไปดิ้นด้นหาของแพงของดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบ ใช่ถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบเลย
อันนี้เนื้อกุ้งแล้วก็อูนิแล้วก็ไข่
ลองดู
อืมสุบ
อือหือเหมือนอะไรในปาก
โอ้โห
แสดงแสดงว่าเต้ยชอบเพราะว่าวันนั้นที่ผมซื้อมาให้วิวกินอ่ะเอวินก็รู้สึกเฉยๆแต่เอวิวแบบโอ้พี่
เฉยๆตื่นเต้นเลย
เออมันมาแล้วแต่คน
น้องฟ้าคะอยากกินไหมคะ
เกรงใจจังเลย
ฟ้าดูไข่แดงพี่อยากให้น้องฟ้าลองชิมอ่ะ
จังเลยค่ะหนูเกรงใจจังเลย
วาซาน
หนูลองชิมชิมไข่ก่อน
อืม
บับ
ฟ้าชอบอูนิป่ะ
ค่ะชอบพี่ชาย
ใช่เหรอ
ทำคอนเทนต์อย่างนี้บ่อยๆเลิศจะตาย
บ่อยๆเลยเหรอ
เออ
บ่อยๆน้องฟ้าบอกว่าน้องฟ้าหนูยังไม่ได้กินของหรูเลยค่ะใช่ไหม
ยังไม่อิ่ม ใช่ค่ะ
เส้นทำเองจากทางร้าน
อืม
ช่ำๆ
อืม
เป็นผัดขี้เมา
ไหนพี่ชิมดูดิ
กัดลงไปเออ
อืมพี่เตยน่ารักมากรักพี่เตยเลยวันนี้
อืม
เอ้ย
วันนี้รักพี่เตยเลย
เป็นไงพี่เป็ด
อูนิดี
เนี่ยร้านเนี้ยวัตถุดิบดี
อุ้ยดีครับแต่อย่างที่บอกคนไม่ชอบก็ไม่ชอบแต่เราลองให้ซันชิมอูนิหน่อยเต้นสั่งให้ซันหน่อยกินวน
อ่ะ ลองนะน้อง ปับ บอกไปเป็นไง
เฮ้ยอร่อยนะมันมัน
เห็นไหม
แต่อันนี้ชอบมันแล้วแต่คนจริงๆด้วยแบบพูดยากอ้าวพอใจ
เขาใหญ่มากแม่
นะครับอ้าวเต้ยก็น่าจะเป็นคน happy สุดเพราะว่าทุกคนกลับไปแล้ว
ที่สุดเลย
<laughs>
ก็คือทุก คนกินข้าวอะไรหมดละฉันนั่งรอ
ใช่เพราะมันนานมากรวนมันนานแบบมันนานรอแบบนานอะเออร้านก็ปิดแต่ฟ้าก็ไม่กินเลยเห็นป่ะเพราะมันกินข้าวไปแล้ว
เข้าไปแล้วแต่อร่อยอร่อย
อ่ะครับนนก็เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ให้น้องเต้ยจัดการให้หมดกินให้หมดนะลูก
ได้แม่
อ่ะกินเลยลูกอ่ะให้เต้ยกินเลยนะครับวันนี้
โอเค
เอออ่ะนนก็ผู้โชคดีของวันนี้ที่แบบได้กินของที่เขาเลือกมาก็มีเต้ย
เต้ย
มีตอมนะครับแล้วก็มีอาร์ตคนอื่นก็ไม่ได้กินแต่ว่าได้แซมไปหอยนางรมมันได้กินกันทุกคนนะครับอันนี้คือทุกคนกลับไปแล้วก็เลยไม่ได้กินส่วนสเต็กพอดีว่าผมหิวผมก็เลยกินหมด <laughs> เพราะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวข้างหน้าเอาใหม่
อืม
ไปคิดเมนูกันมา
อืม
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
แต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่อารมณ์พี่นะเพราะอันนี้ไม่ได้เงินบริษัทนะเงินกู สุดท้ายนี้ไม่เอามาเจอกันไหนสุนัขแพนลาครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนเพราะตอนนี้เอวินก็ต้องกลับบ้านแล้วอยู่นานแล้วรอถ่ายเนี่ย เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับบุย
บ๊ายบาย
อนันเป็ด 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 Yeah.